ไกลแล้ว เจ็บใจนักไอ้มินทา ถ้าหน้าของมันนั้น ไม่เหมือนหน้าตายาสักนิด ป่านนี้มันตายไปแล้ว นี่หน้ามันเหมือนแม่ตายาเหลือเกิน ข้าถึงฆ่ามันไม่ลง นี่คงหนีมาไกลแล้วล่ะ พักผ่อนก่อนเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ต้องหาที่หลบซ่อนตัวใหม่ทุกศัตรูมันรู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหน ไอ้มินทา มึงต้องเจอกูอีกแน่
มาเลยครับ สิ่งที่ต้องการคือตัวของรามินทร
มันตายขึ้นมาจากไอ้รามินทร์ เฮ้ย
ไปค่ะ
ไปมัดตัวมัน
มัดตัวมัน เอาเชือกมัดตัวมัน
อย่าให้มันรู้ตัว
รู้นะ
อย่าให้มันรู้ตัว
รู้พี่ค่ะ
เฮ้ย บอกให้เบาๆไงก็รู้แล้วเนี่ย เบาๆใช่ไหม
หายหลับขนาดนี้ไฟไหม้บ้านจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ลูกจะฆ่าแล้วยังไม่รู้ตัว
มันมัน อย่าให้ทน
เฮ้ยปล่อยกู
มันตายแล้วมันมาถึงนะ
ปล่อยกู
มึงอะปล่อยกู
วันนี้
อ่าไอ้ไอ้หนูหยุดก่อนหยุดแป๊บ
ก่อน แม่ง จับไม่ขยงมือเลย
ทำมันไว้
เอาเชิญสอนรามน้ำเพชรนะครับออกรับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ
ครับผม
จับมันไว้อย่าให้มันหลุดไปเลย
รู้แล้ว ขอบคุณนะครับ